เฟซเออเฟซบุ๊กเดี๋ยวประเด็นมีเฟซบุ๊กอยู่ เดี๋ยวประเด็นส่งไปทางเฟซบุ๊กให้ สวัสดีค่ะคุณกิตนาขอบคุณหลายๆเด้อคุณกิตนา มาเป็นกำลังแรงใจ อันผมไปตลาดก่อนเด้อครับ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อคุณบอยให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆเด้อทุกข์อย่าพานมันอย่าพอ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อไว้เจอกัน พุ่นละ ได้เจอกันโตเป็นๆ <laughs> เอาไว้ปังๆ <laughs> ไม่อยากไปเจอกันจักเที่ย <laughs> ให้เฮงๆปังๆได้เจอกันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ไปตลาดย่ำนี่เนาะไปจ่ายกับเขาว เดี๋ยวประเด็นสีส่งทางเฟซบุ๊กไปให้แล้วคุณลา คุณกิตนาขอบคุณหลายๆเด้อคุณกิตนา อันนี้ประเด็นขึ้นทางพี่อัน อัน โอ้ยคัน กำลังสิ่งอีเมลนะ กำลังสิ่งอีเมล สิ่งอีเมลไปใส่นอเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ เฮ็ดให้ไหลก้าวมันมันเฮ็ดให้ไหล เพราะว่าอันนี้เปิดใบเหย้าเนาะพี่น้องเนาะ เปิดใบเหย้าอีกจักหน่อยประเด็นกับสิไปอาบน้ำแล้วล่ะประเด็นบ่ทันอาบน้ำอยู่ตั้งแต่อันล้างถ้วยล้างจานเขามาแล้วยังบ่ทันได้ ไปอาบน้ำอาบท่าอยู่พี่น้องเลย สิได้แล่นไปอาบน้ำอาบท่าอยู่เนาะ <laughs> โอ้ไปพักอยู่สมุทรปราการ มีเพื่อน YouTube มาเล่นด้วยโอ้ ไปพักอยู่สมุทรปราการ อืม อืม มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ คุณดา อืม